วุ่นวายมากช่วงผสมหัวอาหาร ผสมอาหารให้ไก่ ชุลมุนวุ่นวาย วันนี้อากาศครึ้ม เหมือนฝนจะตก
โอ้บักน้อยเก่าเท่ามันเป็นชั่วโมงได้ไงวะ
เอ้ยมาได้ไง
ตัวเจ็บ
เออ
เก่าเลย
มีลูกเจี๊ยบหลงมาหนึ่งตัว มาอยู่กับฝูง โอ้โห อยู่ในฝูง ฝูงอะไรเนี่ย นี่ เจี๊ยบหนึ่งตัว ฝั่งใต้ต้นสักก็ร่มรื่นมาก ข้างในด้านในก็มี
โอ้ จริงๆ
อากาศครึ้มๆอย่างนี้นี่ คึกคักทีเดียว ไก่คึกคัก อากาศครึ้มๆ เริ่มสงบ บางตัวก็วิ่งไปวิ่งมา ไปทางนู้นหมดแล้ว ไปฝั่งใต้ต้นสักหมดแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ